สวัสดีจ้า ยายทิพย์มาอีกแล้ว ยายทิพย์พามากินตำแตงเด้อวันนี้ ตำแตงค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ มีอะไรยายทิพย์ก็ใส่หมดเลยจ้า น้ำปลาร้านัวๆ อร่อยอร่อย นี่ น้ำดื่มยายทิพย์ก็มีจ้า กินตำแตงเสร็จแล้วก็กินน้ำดื่มชื่นใจ ชื่นใจ มีขนมจีนแหนมด้วยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ตำแตง ยายทิพย์ทำตำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกค่ะ ใส่พริก 5-6 เม็ด ตำแตงนี่เขาจะออกมีเป็นน้ำๆ ไม่ค่อยแห้งนะคะทุกคน เป็นน้ำที่เนื้อแตงจ้ะ ใส่ปูดองด้วย มีเชอรี่ด้วยจ้า ใส่เข้าไปน่ะ ขนมจีน น้ำดื่ม อร่อยอร่อย มาเลยจ้า ลงมือเลย ใครอยากจะกินตำแตงกับยายทิพย์มาเลยจ้า รสชาติอร่อยจ้ะทุกคน พายของข้าวมาจ้า มากินตำแตงนำกันพี่น้อง ยายทิพย์ไปซื้อหน่อไม้ต้ม เขายังไม่มา ฝนตก ยายทิพย์ก็เลยกลับมาก่อนจ้า เลยไม่ได้ซื้อเลยว่าจะเอามากินกับตำแตง ต้มหน่อไม้เขามาขาย ของตัวเองกินหมดแล้ว ทีนี้ก็ไปรอซื้อคนที่เขามี แต่วันนี้รถไม่มาจ้า หน่อไม้ยายทิพย์ขึ้นไม่ทันแล้วจ้ะทุกคน เลยไม่ได้กินกับตำแตงเลย มาจ้า กินเผ็ดๆ แล้วยายทิพย์ก็มีน้ำให้ดื่มด้วยนะคะ เย็นชื่นใจจ้ะทุกคน ลงมือแล้วจ้า ยายทิพย์จะทานตำแตงแล้ว มาเด้อ มีใครอยากกินกับยายทิพย์ไหมคะ ทานข้าวกันค่ะ โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า